เหตุผลเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยไม่อยากซื้อดินสอแบบนี้มาใช้งานคือราคาของเขานั่นเองนะครับ แต่ก็มีอีกหลายเหตุผลเลยนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจซื้อดินสอตัวชุดนี้นะครับมาใช้งานแล้วพอใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าใช้งานได้ดีนะครับ ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานในสายช่างหรือสาย DIY แบบผมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครเนี่ยต้องการซื้อดินสอลักษณะแบบนี้มาใช้งานครับ ต้องย้อนกลับไปช่วงที่เริ่มทำงาน DIY แรกๆนะครับ ผมก็ใช้ตัวดินสอกลมๆแท่งยาวๆแบบนี้นะครับที่เราใช้ในการเขียนหนังสือ ตอนสมัยเรียนนะครับ เขาก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ข้อเสียที่เขามีก็คือตัวไส้ดินสอเขาเนี่ยจะไม่แข็งแรงนะ เวลาตกไป1ครั้งเนี่ยมาเอามาขึ้นมาใช้เนี่ยมันก็จะแตกหรือหักไปแล้วนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ซื้อพวกดินสองานช่างมาใช้นะครับ ก็มีขนาดราคาตั้งแต่ 2 บาท 3 บาทขึ้นไปจนถึงราคาเป็นหลัก 10 บาทก็มีนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยใช้ของ d w a l อยู่นะแท่งละ 19 บาท ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่ข้อเสียที่ผมเจอนะครับ จะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้นะ เป็นข้อที่กวนใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเราต้องมีการเหลาดินสอนะครับ พอเหลาไปแล้วเนี่ยมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ พอสั้นแล้วเนี่ยคือมันเริ่มหาใช้งานยากนะครับ บางทีนะครับใส่ในกระเป๋าเนี่ยจะล้วงมาใช้ทีก็ล้วงยากนะครับ หรือจะเหน็บไว้ตรงนี้นะครับ ตอนแท่งยาวๆอยู่ผมจะเหน็บตรงนี้ เราสามารถที่จะดึงขึ้นมาใช้งานได้นะครับ แต่พอขนาดดินสอมันสั้นลงนะครับ มันจะ ตกลงไปในรูเลยนะครับ ทีเนี้ยเวลาจะดึงขึ้นมาเนี่ยมันก็ดึงลำบากนะครับ หรือใครจะใช้ใส่เข้าไปในกระเป๋าตรงนี้นะ อันนี้ต้องบอกว่ายากเลยนะ บางทีมีของอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ยเยอะนะครับ จะล้วงมาใช้ทีเนี่ยก็ลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกวนใจเล็กๆน้อยๆสำหรับดินสอลักษณะแบบนั้นนะครับ ผมเลยตัดสินใจซื้อดินสอนะครับของ Pica นะครับ เป็นแบรนด์ที่มาจากเยอรมันนะครับ เขาบอกเป็นตัวที่สร้างมาสำหรับงานช่างงาน DIY โดยเฉพาะนะครับรวมกันเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ บางแท่งก็400 กว่าบาท บางแท่งก็200 กว่าบาทนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเอาเรื่องอยู่ อันนี้ยังไม่รวมไส้ดินสอกับตัวหมึกนะครับที่เราต้องเอามาใช้ในการเติม ทีนี้เขามีข้อดีหรือว่าคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยกล้าตัดสินใจซื้อตัวนี้มาใช้งานนะครับ อย่างแรกเรามาดูที่เหน็บปลอกก่อนนะครับ เขาจะมีตัวล็อกนะครับสำหรับในการเหน็บนะครับในส่วนของบริเวณที่เราต้องการเอาดินสอหรือปากกาเนี่ยไปเหน็บไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นที่คอเสื้อนะครับ ที่กระเป๋ากางเกงนะครับ ต้องบอกว่าตัวปากกาหรือดินสอที่เราเหน็บไว้เนี่ยไม่หลุดอย่างแน่นอนนะครับ อย่างของผมเนี่ยเอาไว้เหน็บที่กระเป๋าเครื่องมือช่างแบบนี้นะครับ ต่อให้เรานะครับทำงานหนักๆนะครับ เขย่าหรือว่ามีการกระทบกระแทกนะครับ ขนาดไหนเนี่ยผมลองดูนะครับ ยังไงตัวปากกาหรือดินสอของเราเนี่ยก็ไม่มีทางหลุดออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอกของเขาเอง หรือว่าตัวดินสอที่เราเสียบเข้าไปในปลอกนะครับ ใช้งานหนักๆหรือว่าเขย่าแรงๆเนี่ยก็ไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเราเอามือดึงเนี่ยมันจะสามารถดึงออกมาได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีแรกนะครับสำหรับตัวปากกาหรือดินสอแบบนี้ ผมซื้อมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น Pica Dry ตัวนี้จะเป็นไส้ดินสอที่มีแท่งขนาดใหญ่มาพร้อมกับตัวเหลาดินสอให้บริเวณตรงปลายตรงนี้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นตัว Pica Fine Dry นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้จะลักษณะคล้ายๆกับเป็นดินสอกดนะครับที่เราเคยใช้กันซึ่งด้านในก็จะมีไส้มาให้นะครับ ไส้ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดประมาณ 0.9 นะครับส่วนตัวที่3ผมซื้อมาเป็นปากกานะครับเป็นปากกาเหมือนคล้ายๆหมึกซึมนะครับหัวเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับชื่อ Pica Ink การใช้งานเนี่ยก็ทั่วไปเลยครับสามารถใช้ในการขีดเส้น กับงานช่างงาน DIY ของเรานะครับเส้นมันก็จะเข้มนะครับข้อดีของตัว Pica Dry นะครับไอตัวแท่งใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราใช้งานกับตัวผิวที่เป็นกระเบื้องนะครับบางทีเราตัดไปแล้วมันเหลือรอยดินสอเนี่ยเราสามารถใช้ผ้าหรือกระดาษชุบน้ำแล้วก็เช็ดรอยดินสอที่มันติดกระเบื้องอยู่แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราไปใช้เป็นปากกาหรือว่าหมึกซึมอะไรเงี้ยบางทีมันอาจติดกระเบื้องเราเช็ดออกยากนะครับ หรือจะใช้กับงานที่เป็นผิวหยาบๆนะงานปูนงานอะไรเงี้ยตัวไส้ดินสอเขาเนี่ยก็มีความแข็งแรงครับสามารถใช้ในการขีดเขียนได้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว Pica Fine Dry นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานที่เราไม่ต้องการความเข้มของตัวดินสอหรือว่ารอย mark ของเราเนี่ยมากนักนะครับอย่างเช่นงานไม้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่วน Pica Ink ตัวเนี้ยผมว่าเหมาะกับงานที่เราต้องการ เขียนหรือว่าขีดเส้นที่มัน ต้องการให้อยู่ทนนะครับเพราะว่าเวลาเราเขียนเข้าไปแล้วหรือว่าขีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวสีหรือว่าตัวหมึกนะครับของเขาเนี่ยจะลบไม่ออกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยงานใครที่ต้องการแบบความคงทนหรือว่าอยู่ตลอดแบบนี้ผมว่าตัว Pica Ink เนี่ยก็เหมาะสม ก็ลองดูเป็นแนวทางการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานของเราได้นะครับ อีกข้อดีหนึ่งนะครับในงานใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราใช้เป็นดินสอนะเราไม่สามารถที่จะเอาดินสอเนี่ยเข้าไปในรูเล็กๆได้นะเพื่อจะทำการ mark เนาะแต่ถ้าเป็นตัว Pica Dry ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตัวหัวเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กเราสามารถที่จะแหย่เข้าไปในรูนะครับแล้วทำการ mark ในรูแบบนี้ลักษณะแบบนี้ได้นะครับหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ติดตัวเต้ารับเต้าเสียบนะครับของงานไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นรูเล็กๆเราก็สามารถใช้ตัว Pica Ink ในการ mark ตำแหน่งแบบนี้ได้อีกหนึ่งข้อดีเลยนะครับผมว่าเป็นข้อดีหลักๆของเขาคือเขามีไส้ดินสอเนี่ยให้เลือกใช้หลายสีนะครับในส่วนของตัว Pica Dry ดังนั้นนะครับมันก็ทำให้เราสามารถใช้ในการให้เหมาะสมกับตัวหน้างานของเราได้นะครับเช่นตัวผิวงานของเราเนี่ยเป็นสี ดำนะครับหรือเป็นเหล็กดำเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนไส้นะครับ ของตัวดินสอนะครับออกมานะครับใช้สีขาวนะครับเพื่อทำให้เส้นเนี่ยมันชัดเจนนะครับการเปลี่ยนก็ง่ายนะครับดึงไส้ดินสอเก่าออกแล้วใส่ไส้ดินสอใหม่เนี่ยเข้าไปทางด้านหลังแบบนี้นะครับคล้ายๆดินสอกดทั่วไปนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ในการขีดเส้นกับพื้นผิวที่มันมีสีให้แตกต่างกันได้ชัดเจนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นข้อดี ส่วนตัว Pica Fine Dry นะครับหรือตัวดินสอกดเนี่ยตัวนี้เราก็สามารถที่จะใส่ไส้สำรองนะครับเป็นไส้ดินสอกดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นขนาด 0.9 มิลนะครับซึ่งเขาก็จะมีไส้สำรองเนี่ยขายอยู่นะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปสำรองในนี้ได้แบบนี้นะครับส่วนตัว Pica Ink เองนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเติมหมึกนะครับบริเวณด้านหลังตัวนี้เราสามารถซื้อหมึกของเขาเนี่ยมาเติมได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับคร่าวๆสำหรับตัวดินสองานช่างนะครับ แบรนด์ Pica จากเยอรมันนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าซื้อมาใช้งานเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับ ก็มาแนะนำเป็นแนวทางหรือเป็นข้อมูลสำหรับใครที่ สนใจอยู่นะครับ ก็ลองดูเป็น แนวทางแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมน่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครสนใจเนี่ยผมจะแนบลิงก์ที่ผมซื้อไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปดูในใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ description ของคลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ